ทำอะไรครับ
จัด
จัดอะไรเอ่ย
จัดบ้านเรา
จัดบ้านของฟ้าเหรอ
ใช่
ไหนดูสิบ้านน้องฟ้ามีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่บ้างครับ
แม่ฟาวิทพ่อ
ไหน
ยาย
ใครอีก ยาย
น้องเบบีแล้วก็
ไหนน้องเบเบบีเอาให้ดูหน่อย ตัวเล็กใช่ไหม น้องเบบี แล้วใครอีกครับ
น้องเบบีหมา แล้วก็ จีราฟสองตัว แล้วก็
โอ้มีจีราฟด้วย
แล้วก็ แล้วก็ห่าน
มีฮาดด้วยเหรอครับ
ใช่
โอ้เยอะจังเลย
ตรงนั้นก็มีเหมือนกัน มีปลาทูมีลิง
มีย่าไหมย่าถาม
หมี แล้วก็ ปลา
ปลาเอาไปใส่บ้านเลย ทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
ทำทำท่ากระดกกระดก
ท่าเต้นเหรอ
ภาพที่เต้นตอนเมื่อวานอ่ะเป็น เป็นที่หมู ที่หมูของแม่เฮ้ยเรามีหัวทิ่ม
ลิงนี่เป็นใครเนี่ย
เป็นจอ มันลงต้อง
แล้วน้องฟ้านอนที่ไหนคืนนี้นอนนี่หรือเปล่า
ใช่
จัดบ้านให้เรียบร้อยนะ
ยังไงจะได้ไม่เข้ามาด้วยไง
ใช่ครับผม ทำอะไร ไปเอาอะไร วันนี้แม่ใจดีนะ แม่ซื้อชุด เดอะแฟลช มาให้น้องฟ้าด้วย
ขอบคุณครับ
อุ้ยเก่งจังเลย มาแกะเลยครับผม
พี่โก
นี่ไง
้ โอ้ย โอ้ย
แกะได้ไหมครับ
เก่งได้
อ่าเดี๋ยวแม่ เดอะแฟลช พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เตรียมตัว แปลงร่าง อุ้ย เป็น เดอะแฟลช แล้ว ไหนดูสิ วิ่งไปไหนอ่ะ ไหน เดอะแฟลช วิ่งหน่อยสิ ไปไหนครับ ไม่เอาไม่เอา เข้าบ้าน
ไม่กลัวผีหรอก
ไม่ได้ครับ มันเลอะ
ไม่กลัว
มันเลอะ มันเลอะ มาเร็ว มาเร็ว
ต่อมาล้างจานเอา ไปไว้ล้างแก้ว
ระวังเดอะโกนนะ
ไม่กลัวหรอกความไม่แข็งแรง เป็นเดอะแฟลชนี่ครับ
ไหนหันหน้ามาดูซิเดอะแฟลช อุ้ย หล่อนะ อ้าววิ่งไป นั่งตรงนั้นแหละนั่งบนบ้านแหละ เดอะแฟลชไปไหนครับผม
กระโดด
กระโดดที่ไหน ฮะ เดี๋ยวจะหัวแตกหรือเปล่า
ที่หัวแตก
ไหนลองดูสิ เดอะแฟลชนอนที่ไหนครับวันนี้ นอนในบ้านหลังนี้หรือเปล่าอ้าวเดอะแฟลชเอาไม่ใช่เดอะแฟลชหรอกเหรอ
ฟ้าเก็บหมวกแล้ว
เป็นฟาริสหรอกเหรอ อ้าวนึกว่าเดอะแฟลชไม่ใช่อ่ะ
ใช่ฟ้าเก็บหมวกแล้ว ตอนนี้เป็น เป็นเป็นนอนแล้ว
อ้าวจะนอนแล้วเหรอโอเคโอเคงั้นแปลงร่างกลับเหมือนเดิมนะ
มืดแล้ว
โอเคไหม แปลงร่างกลับเป็นชุดนอนเหมือนเดิมนะ โอเคไหม เพราะว่าจะนอนแล้ว ต้องเอาเดอะแฟลชไปเก็บไว้ก่อนไงครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่เดอะแฟลชใหม่ใช่เปล่า เอาไม่เอา จะใส่ชุดนี้นอนเลยเหรอ ใส่ชุดนี้นอนนะเปล่า
ไม่ใช่หรอก
ฮะ เดี๋ยวเดอะแฟลชก็ไม่นอนสิถ้าใส่ชุดนี้เดอะแฟลชต้องออกไปจับผู้ร้ายหรือเปล่า ใช่ไหม
หรือเฟจะไปอ่ะ
ไปไหน
จะไปจับผู้ไว้
เฮ้อผู้ร้ายที่ไหนอ่ะ ตอนนี้ เดอะแฟลชก็ กำลังจะเข้านอนแล้วนะครับตอนนี้แปลงร่างกลับไปเหมือนเดิม แปลงร่าง <laughs> แปลงร่างแบบนี้ก็ได้เหรอ อ้าวเดอะแฟลชเป็นอะไรตกแล้ว
ฮะ
<laughs> จะนอนแล้วใช่ไหมเดอะแฟลชฮะ
ว่า
ฮะนอนตรงนี้ได้ไง ไม่ได้นะ ไปเร็วขึ้นไปนอนกับแม่ ไปเก็บชุดเดอะแฟลชด้วย
เดอะแฟลชไม่กลัวผีบอกหรอก
ทำไมอ่ะ เพราะว่าอะไร
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเป็นเดอะแฟลชวิ่งเร็ว
วิ่งเร็วไม่กลัวผีเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าผีมาทำไง ผีมาทำไง
ชกมวย
ฮะทำไงนะ
ชกมวย
ชกเลยเหรอ แล้วจะโดนเขาไหมอ่ะเขาเป็นผีนะ
เขาไม่กัดหรอก
แข่งกันกับแม่นะ ใครถึงห้องก่อนชนะนะไป ไปเร็ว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  ใครถึงห้องก่อนชนะนะ อุ้ยเดอะแฟลชชนะ เดอะแฟลชชนะแล้วได้ที่หนึ่งไหม
เดอะแฟลช ไกลไหมแม่
ฮะ
ไกลไหม
ไกลมากเลย มีดวงดาวเยอะแยะเลยไหนลองปิดไฟดูสิ ว้าวสวยไหม
ลอยด้วยเห็นไหมเนี่ย
ใช่มีดาวอะไรบ้างนะครับวันก่อนบอกเพื่อนๆไปแล้วมีดาวอะไรบ้าง
ซานเมอร์คิวรีวินัสเอิร์ธมาช่วยไปเดอเซตเดอยูเวนัสเนตู ดพืชเตา ตัด
ยังมีพลูโตอยู่อีกเหรอ
ผู้โต ผู้โตเขา ตัด ออก สู่วิญญาณแล้วเพราะว่ามันอยู่ไกล
ใช่ เก่งมาก <laughs> อุ้ย มืดอีกแล้ว อ้าว อ้าว เฮ้ย พอแล้ว วันนี้น้องฟาริสก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องน้องฟาวินนะครับสวัสดีครับ
อุ้ย เก่งมากเลยอ่ะ เก่งไหม
เก่ง
เก่งมากเลย
พอกลายเป็นแฟนแฟนพูดเก่ง
อุ้ย ฟาริสพูดเก่งมาก